รู้ไหมคะ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า สาม ล้านคนเดินทางมาที่ประเทศไทย ไม่ใช่เพื่อเที่ยวทะเลหรือวัดสวยๆ อย่างเดียวนะคะ แต่เพื่อรักษาพยาบาล วันนี้เขาเมนต์เราเม้าท์จะพาไปฟังเสียงจริงจากชาวต่างชาติ คิดยังไงกับการใช้โรงพยาบาลไทยกันบ้าง จากคอมเมนต์กว่า สองร้อย ข้อความ หัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ราคา และการบริการ ส่วนประเด็นที่มีเสียงบ่นมากคือค่ารักษาที่สูงขึ้น และขั้นตอนการจ่ายเงิน เรื่องราคานี่คือประเด็นใหญ่สุดค่ะ ฝรั่งอเมริกันบอกว่า เอ็ม อาร์ ไอ ในอเมริกา เจ็ดพันแปดร้อย บวกบวกดอลลาร์ แต่ เอ็ม อาร์ ไอ ที่กรุงเทพแค่ ห้าร้อย ดอลลาร์ อีกคนเสริมว่าตรวจสุขภาพในไทยตกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าเฉลี่ยในอเมริกา ถูกเท่ากับ Johns Hopkins แต่เป็นเวอร์ชั่นไทย มีอีกคอมเมนต์แชร์ว่า เมื่อวานไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพเพราะเป็นหวัดและคัดจมูก เข้าออกภายในชั่วโมงเดียว ได้ยามา สี่ ชนิด ทั้งยาปฏิชีวนะ แก้แพ้ แก้ไอ และละลายเสมหะ ห้า วัน จ่ายไป สี่พัน บาท อเมริกันอีกคนมาตอบกลับทันทีว่า ฉันเคยรักษาตาอักเสบในสหรัฐ ทั้งที่มีประกันแล้วนะ แต่ต้องจ่าย สองร้อยสิบห้า ดอลลาร์ บวกค่าหักส่วนแรกอีก สองพัน ดอลลาร์ต่อปี แต่ที่ไทยรักษาเหมือนกันพร้อมยาหยอดตาแค่ สามสิบ ดอลลาร์เอง ถูกและตรงไปตรงมามากกว่ามาก อีกคนแซวขำๆว่า ไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ได้โซฟาสะอาดบวกยา สี่ ชนิด อเมริกา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ได้เก้าอี้เก่าเก่า นั่งไม่สบาย บวกยา สาม ชนิด แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเสียงจะบอกว่าถูกเสมอไปนะคะ มีบางคนบ่นว่า ฉันอยู่เคแมน ค่ารักษาที่นั่นแพงมาก แต่กลับเจอว่าในไทยแพงกว่า ตรวจครั้งหนึ่ง แปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ในไทย แต่ที่เคแมนแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เอง อีกคนเสริมด้วยความตกใจว่า แค่ฉีดคอร์ติโซนธรรมดาธรรมดาที่นี่ แพงกว่าปกติถึง สาม เท่า เมื่อก่อนเมืองไทยเคยถูก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแน่นอน คอมเมนต์ส่วนใหญ่ชมพนักงานไทยค่ะ คนจากนิวซีแลนด์บอกว่า ฉันเคยไปรักษาสามโรงพยาบาลในไทย คุณภาพสูงกว่า และบริการดีกว่าที่บ้านฉันแน่นอน ออสเตรเลียก็ไม่แพ้กัน บอกว่าฉันผ่าตัดที่ภูเก็ตเมื่อ แปด ปีก่อน ทีมหมอพยาบาลคือมืออาชีพสุดๆ ระดับการดูแลดีกว่าออสเตรเลียอีก อีกเสียงก็บอกน่ารักน่ารักว่า พยาบาลไทยใจดีมากๆ จุดที่ต่างชาติชอบอีกอย่างคือ ความรวดเร็ว เช่น ไปโรงพยาบาลบางนา ดูแลเยี่ยม ราคาคุ้มค่า เข้าออกไม่ถึงชั่วโมง ในโตรันโต รอนาน สี่ ชั่วโมงจ้า เรื่องเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญ เรื่องนี้คือจุดแข็งสุดๆ ผู้ป่วยจาก ยู เค บอกว่า ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะมานาน ห้า ปี เอ็น เอช เอส ตรวจไม่พบ ที่นี่เจอเชื้อภายใน ยี่สิบ นาที รักษาหายขาดแล้ว อีกคนจาก ยู เอส เล่าว่า มะเร็งเต้านมฉันถูกตรวจพบที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ฉันยังซาบซึ้งบุญคุณหมอและพยาบาลจนถึงวันนี้ มีอีกเคสตรวจสุขภาพทั้งตัว ครึ่งวันเจอมะเร็งระยะแรก ทำให้รักษาทันท่วงที ค่าใช้จ่ายแค่ สามร้อย ดอลลาร์ ถูกมากๆ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์บ้าง โรคหลอดลมอักเสบส่วนใหญ่ ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่หมอไทยมักสั่งยาปฏิชีวนะเกือบทุกเคสเลย นอกจากนี้ต่างชาติเขาประทับใจห้องพักมากค่ะ มีคนบอกว่าเดินเข้าไปเหมือนโรงแรม ห้า ดาว อีกเสียงเสริมว่า โรงพยาบาลไทยสะอาดเหมือนโรงแรม พนักงานช่วยเหลือดีสุดๆ หลายคนแชร์ว่าเคยป่วยกระทันหันตอนมาเที่ยว แต่ได้การรักษาที่รวดเร็ว ปลอดภัย และมืออาชีพ อย่างคนจีนคนหนึ่งเล่าว่า ฉันเข้าห้องฉุกเฉินที่เชียงใหม่ เจ้าหน้าที่เป็นมิตร มีล่ามช่วยติดต่อประกัน และโชคดีที่อาการไม่หนัก ประทับใจมาก ส่วนในเรื่องความน่าเชื่อถือก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งค่ะ โดยมีชาวฟิลิปปินส์เข้ามาคอมเมนต์ว่า มีโรงพยาบาลผ่านมาตรฐาน เจ ซี ไอ กว่า หกสิบสอง แห่ง เทียบกับฟิลิปปินส์ที่มีแค่ ห้าถึงหก แห่งเอง นี่แหละทำให้ไทยถูกมองว่าเป็น Medical Hub ที่ต่างชาติไว้ใจ ปัจจุบัน Wellness Tourism ในไทยมีนักท่องเที่ยวกว่า สามจุดห้า ล้านคนต่อปี สร้างรายได้กว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากอุตสาหกรรมสุขภาพทั่วโลกที่มีมูลค่ามากกว่า หกจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ และยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อเนื่อง ใช้จ่ายเฉลี่ย แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคนต่อทริป โดยไทยมีจุดแข็งคือ ระบบสาธารณสุขแข็งแรง โรงพยาบาลกว่า หกสิบสอง แห่ง ได้มาตรฐาน เจ ซี ไอ สหรัฐ ค่าใช้จ่ายถูกกว่าตะวันตก ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอเก่ง เทคโนโลยีล้ำ โรงพยาบาลเอกชนหรูเหมือนโรงแรม ภาครัฐออกนโยบาย Thailand Vision มุ่งสู่การเป็น Global Medical Hub และให้ Medical Treatment Visa สำหรับชาวต่างชาติที่มาเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นการเฉพาะ แต่ก็ยังมีความท้าทายหลายอย่างเช่น ค่ารักษาในไทยเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ คู่แข่งจากสิงคโปร์ มาเลเซีย ตุรกี ยู เอ อี กำลังมาแรง สรุปแล้ว โรงพยาบาลไทยได้ชื่อว่า ทันสมัย รวดเร็ว ราคาคุ้มค่า แต่ก็ยังมีเสียงบ่นเรื่องค่ารักษาที่สูงขึ้น และขั้นตอนด้านการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับการครอบคลุมของประกันจากต่างประเทศค่ะ คุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ใช้บริการโรงพยาบาลในไทยไหม และเป็นอย่างที่ชาวต่างชาติคอมเมนต์กันไว้หรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แต่จะดีกว่าถ้าไม่ต้องไปใช้บริการ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเจอกันคลิปหน้าในเขาเม้นเราเม้าท์